อันนี้เดี๋ยวเราจะข้ามไป ห้าง Junction นะครับจากฝั่งตลาดสก๊อต มีกระไดขึ้นนะครับ ขึ้นนิดเดียวครับแต่ไม่ขึ้นครับเราจะรอขึ้นลิฟต์ <laughs> ลิฟต์แม่งวิ่งขึ้นแป๊บเดียวเอง ไม่เป็นไรเขามีลิฟต์ให้ขึ้นก็ขึ้น มาละ โอเค นะครับ ดีฮะ มีลิฟต์ด้วย
โอเคยัง
โอเค
ชั้นสองหรือหนึ่ง
ชั้นสองดิ มันมีอยู่แค่สองชั้นนี่แหละ นี่บรรยากาศ
อ๋อ
ปื๊ดอ๋อแค่นี้เอง
แค่นี้
เดินขึ้นก็ได้นะแต่มีให้ใช้แล้วก็ต้องใช้เนี่ย นะครับ นี้เป็น สะพานลอยเชื่อม ระหว่างตลาดสก๊อตกับห้าง Junction นะครับ
รู้สึกเหมือนมาเป็นคลองนะ
ก็เป็นห้างหรูห้างหนึ่งอ่ะ เมียนมาพลาซ่าก็จะเป็นห้างหรูที่มันเพิ่งขึ้นมาใหม่มันเลยดูแบบนั่นโอ่โถงหน่อยอันนี้มันขึ้นมานานแล้ว ไม่รู้ให้ถ่ายหรือเปล่า ไม่รู้เขาจะให้ถ่ายวิดีโอหรือเปล่านะ เดี๋ยว เขาวางก่อนแล้วกันก่อนเข้าต้อง ความปลอดภัยนะสแกน แล้วก็อุณหภูมิ เห็นไหม เช็คความร้อน โอเค โอเคนะครับ ห้างทุกห้างก็ นี่ก็ เขาจะมีจุดของแอลกอฮอล์มีรักษาความ ปลอดภัยช่วงโควิดตลอดนะฮะมีทุกจุดแอลกอฮอล์เป็นระบบไฟฟ้าหมดนะครับยื่นมือถือว่าโอเคนะครับทันสมัยดี นี่บรรยากาศในห้าง Junction เนี่ย ถือว่าเป็นห้างใหญ่ห้างหรูแห่งหนึ่งของในพม่าครับในย่างกุ้ง Junction
คล้ายเมียนมาพลาซ่า
เมียนมาแต่คนเยอะกว่านะเพราะว่ามันอยู่ในตัวเมือง เพราะว่าไอเมียนมาเนี่ยมันอยู่ข้างนอกถูกป่ะ ห้าง Junction ก็โอเคนะ นี่บรรยากาศภายในห้างนะครับคนก็ คึกคักพอประมาณนะครับ ไม่ถึงกับเยอะมากแต่ก็มีคนเดิน มากกว่าเมียนมาพลาซ่าที่ผมไปครั้งแล้วเมียนมาพลาซ่านี้ไม่มีคนเลย
เออดูคนเยอะกว่านะ
นะคนก็อันนี้คนเยอะกว่าคนคึกคักกว่าเพราะว่ามันอยู่ในตัวเมือง มันอยู่ในแหล่งชุมชนนะครับเมียนมามันอยู่นอกเมืองเลย
เออแล้ววัยรุ่นเยอะไปด้วย
ครับก็ เหมือนเมืองไทยครับแล้วก็มีช็อป แบรนด์ดังๆเยอะแยะไปหมดนะ ช็อปแบรนด์ดังๆ นี่ครับ สมาชิก เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวนะกินข้าวในนี้แหละชั้นฟู้ดแลนด์มันจะมีชั้นอาหารอยู่ แต่ในนี้ไม่มีอเมซอนนะ
อ๋อ
ไม่มีอเมซอนจะอยู่ในเมียนมาพลาซ่า นี่ มีร้าน หรูๆเยอะแยะครับ เป็นร้าน มีช็อปร้านดังๆเยอะมาก จริงๆอยู่ใน
เป็นอะไรซุปเปอร์ป่ะ
ฮะ
ข้างล่างเป็นซุปเปอร์หรือ
ไม่รู้เหมือนกัน
เนี่ยข้างล่างมี ครับ เคยมาป่ะพี่เคยมาป่ะ
เคยมาอยู่
ไม่เคยมา
ชั้นล่
เคยแต่ผ่าน
างมี น้ำพุนะ
เล็ก
อันนี้ร้านเบเกอรี่
ไทยเลย
ฮะ
ไทย
อันนี้เป็นศาสตร์โดยทั่วไปนะครับ มีช็อปรีวายก็มี นะ มีเดอร์
นี่มันเพิ่งเปิดใหม่หรือว่ามันเก่า
มันกำลังตั้งกันดิช็อปรีวายมีตั้งนานแล้ว
เหรอ ทำไมของมันน้อยจัง
มันเพิ่งจะเปิดร้านเลยดิ หรือมันกำลัง
มันกำลังจะ
จะเจ๊งปิดร้าน
ปิด
<laughs> กูเหลือแค่นี้แหละกูขายเท่านี้กูเหลือ
เออ ผมถึงสงสัยไง
ใช่ไหมกูขายเท่านี้กูเหลือแล้ว
เออ รีวาย
โอเค บรรยากาศเหมือนเราเหมือนเดินอยู่ในเซ็นทรัลอ่ะ
อืม
เหมือนคือถ้าบอก feel เมืองไทยเหมือนเดินอยู่ในเซ็นทรัลอ่ะ คล้ายๆกัน คนน้อยครับ ผมลงมาที่ชั้น1นะครับเมื่อกี้เราข้ามจากตลาดสก็อตมาเป็นชั้น2นะ ให้ดูบรรยากาศทางชั้น1ของห้าง Junction ก็โอเคครับก็หรูหราครับหรูหรา เหมือนห้างเซ็นทรัลบ้านเราครับ เปรียบแล้วเหมือนห้างเซ็นทรัลเลย ความหรูหราใกล้เคียงกันนะ ห้องน้ำไหนอะ เข้ามาโซนนี้ นะ อันนี้ร้านเบเกอรี่ แล้วมีโซน น่าจะเป็นร้านจอดรถมากกว่าชั้นล่างนะ
ตรงนี้ไม่มีห้องน้ำเลยนะ
นี่แหละ อ๋ออันนี้ลานจอดรถ ข้างล่างนี้ชั้นใต้ดินเป็นลานจอดรถ ไม่มีแล้วไอ้ตรงนี้ตัน
ตรงนี้หรือเปล่า
มันไม่มีป้ายห้องน้ำนะ
น่าจะใช่นะ
ไม่มีป้ายห้องน้ำอ่ะ แล้วสุดแค่นี้เอง
เออมัน
มันต้องข้างบนไงข้างบนจะกว้างกว่า โอเค เดี๋ยวไปสำรวจชั้นอื่นต่อไป อันนี้ขึ้นมาในโซนของ ร้านอาหารเนี่ย เรียกว่า หลายร้านนี่ก็ปิดนะฮะหลายร้านปิดอยู่ ปิดเยอะเลย ก็เศรษฐกิจไม่ดีครับก็ตามสภาพนะตอนช่วงนี้ กระทบหมดครับตอนนี้ พิซซ่าฮัทก็ปิด มีอเมซอนนะครับผมนึกว่าไม่มีที่นี่ก็มีอเมซอนด้วยคาเฟ่อเมซอนเนี่ย แต่คงไม่แวะกินแล้วครับไม่ไหวเพราะกินกาแฟกันมาแล้ว นะอเมซอนเนี่ยนะ อ๋อโซนอยู่ข้างบนโซนร้านอาหารอันนี้ไม่ใช่ มีโซนหนึ่ง อ๋อ ข้างบนร้านอาหารอีกยังมีอีกโซนนึงครับข้างบน เป็นร้านอาหาร อันนี้อเมซอน คาเฟ่อเมซอน มี ให้เด็กๆมีนั่งรบชมด้วย ข้างบนก็ที่เห็นป้ายมีสเวนเซ่นอยู่นะฮะสเวนเซ่น
ที่เขาก็มีพวกเขาข้างไฟนักร้องเคป๊อปด้วยเหมือนกันนะเนี่ยดูสิ
อ๋อนี่เคป๊อป
<laughs> ไม่คิดว่าจะมีนะเนี่ย
กลุ่มเคป๊อปโอ้โหดูซื้อ
โอ้โห
<laughs> โอ้โหไป
โอ้สาวๆเราเนาะ
เห็นไหม ผมมีแค่รูปมาขายได้แล้วเคป๊อป เฮ้ยถ้า ธงชัยถ้าเอารูปธงชัยถ่ายเบิ้มถ่ายมาขายได้ไหม
เอาไว้รองแก้วอะได้อยู่ <laughs> ทำจานรองแก้วได้อยู่
ตรงนี้ก็เป็น เขาก็มีซูเปอร์นะครับ มาร์เก็ตเพลสซิตี้มาร์ทนะครับซิตี้มาร์ทจะอยู่ทุกจุดทุกที่ในส่วนของห้างใหญ่ๆขายของสด คือเป็นร้านอาหารอะไรไหม เดี๋ยวเราจะขึ้นไปโซนชั้นบนละร้านอาหาร
ไหนสยามตลาด นี่แหละ อะไร ที่ ถ้าอยู่เมืองไทยนี่มีของได้เลยอ่ะ บ้านหม้อ
มีร้านอะไรไม่รู้เนี่ย ตรงนี้เขามีโรงหนังนะครับเห็นไหมมี cinema ทางนี้ไป cinema
ครั้งเดียวเกินพอแล้ว ใช่ไหมพี่
ฮะ
ใช้เวลากองลงไปครั้งเดียวก็เกินพอแล้ว
นี่ไง ห้องน้ำอยู่นี่เข้าห้องน้ำก่อนไหม
ใช่ห้องน้ำนิดเดียว
เดี๋ยวเข้าห้องน้ำก่อน เนี่ยอันนี้ห้องน้ำ
โอ้ห้องน้ำก็
ห้องน้ำดูโอเคนะดูทันสมัยดี ห้องน้ำดูเห็นไหม นี่เข้าได้ป่าวะ เอ้าใช่ป่าวะ
ทางนู้นครับทางนู้น
เอาไม่ใช่เหรอ
สีป้าย พี่ครับพี่จะไปเข้าไปไหนครับ
เขียนป้าย
นี่ครับห้องน้ำอยู่นี่ครับ ชายกับหญิง
โอเค
ไปแยกข้างในอ่ะ
เดี๋ยว ผ่านไม่ได้มั้ง
เดี๋ยวผมเปิดให้อ่ะ
ไปกัน
เราไปดู
เข้าไปดูห้องน้ำเขาก่อน
เดี๋ยวจะมีทางแยกข้างใน
นี่ Junction ห้องน้ำชายอยู่ไหน อ๋อนี่อันนี้ผู้หญิง
มีผู้หญิงนะครับ
อันนี้ห้องน้ำหญิงนะ โลโก้เก๋ดี ไม่เป็นไรถ่าย บรรยากาศเฉยๆ โอเค